ของ คิวบนนะครับ ขึ้นเขาคิชฌกูฏนี่ครับ วันนี้มากับผมครับ กบเที่ยวเลาะเซาะกิน นี่เลยครับบรรยากาศผมให้ดูบรรยากาศสั้นๆนะครับ นู่นครับ คิวที่คิวบน กับปริมาณคนที่เริ่มเยอะ สำหรับมาทริปนี้ผมใช้เวลาขึ้นจากคิวล่างมาคิวบนรอประมาณ 20 นาทีนะครับ ถือว่าเร็วครับ ปกตินี่เคยรอสูงสุดนี่ 4 ชั่วโมงกับการขึ้น เขา สำหรับทริปนี้ก็ถือว่าเร็วครับ ตอนนี้ผู้คนก็หลั่งไหลมา กราบสักการะ รอยพระพุทธบาท เขาคิชฌกูฏเยอะครับ ดูได้ เดี๋ยวเราค่อยดูบรรยากาศข้างบน อีกรอบนึงนะครับ รอผมขึ้นไปก่อน
ต้องนั่งหลังเว้ย พอเหอะ ไอ้นี่เขาบอกว่า คือว่ามันจะเปิดได้